ทางชันมากเฮ้ย พี่ ใครอะเสื้อขาวๆ เฮ้ย หนู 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 เฮ้ย พี่ครับ เหมือนเจ้าโก้เลย หนู หนู
ผู้ชายสองคนวิ่งตามหนูมา
มีชายสองคนวิ่งตามหนูมาเหรอ
แล้วทำร้ายหนู
อ๋อทำร้ายหนูด้วยเหรอ
หนูวิ่ง มา หมดสติ
โอ้ ไข่นะพี่ ลักษณะมันเป็นยังไงบอกพี่ได้ไหมตัวใหญ่ไหม ชายร่างใหญ่ไง น้องบอกว่ามีผู้ชายสองคนน่ะวิ่งไล่ตามมาทำร้ายน้องนะ สวัสดีครับ ผม Lek เดินในป่า วันนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาคนเดียวนะพี่ๆนะ ก็วันนี้เป็นวันครูนะก็ คุณครูทุกๆคนนะก็ต่างไปไหว้ ขอขมาครูบาอาจารย์นะก็ วันครูเนี่ยก็ขอให้ พี่ FC ที่เป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นพ่อคนแม่คน เนี่ยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ขอให้ ดูแลลูกศิษย์เนี่ยให้เป็นเด็กดีขึ้นไปเหมือนเดิมนะ ก็พี่ๆวันนี้เนี่ย ผม มีข่าวร้ายจะมาบอกให้พี่ๆฟังนะ ก็ ผมเนี่ยเพิ่งได้ข่าวมาว่าน้องปลาทูเนี่ยโดนหมอผีชั่วนะจับตัวไปนะพี่ๆนะแต่ผมเนี่ย ด้วยความว่าเรียนนะแล้วก็ น้องปลาทูเนี่ยก็ส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่กับพี่เสือบ่อยไง แล้วก็ แบบว่าน้องไม่มีเพื่อนเล่นน่ะน้องก็จะไปอยู่กับพี่เสือบ่อยนะสักส่วนใหญ่ ก็กลับมาช่วงเย็นก็จะเจอน้องนะ แล้วเผอิญ ผมไม่อยู่บ้านไงพี่ ผมไม่อยู่บ้านแค่วันเดียวเนี่ยก็เกิดเรื่องนะ น้องปลาทูมันจะโดนจับไปนะ ก็พี่ๆเชื่อผมไหมเมื่อเช้าเนี่ย ผมเห็นน้องปลาทูอยู่เลย ผมเห็นน้องปลาทูอยู่เลย เห็นน้องแบบแววตาแบบเศร้าๆตาแดงไม่ใช่ตาแดงแบบแววตาเศร้าๆผมไม่รู้นะว่านั่นใช่น้องปลาทูตัวจริงหรือเปล่าเมื่อเช้าเลยผมเห็นเมื่อเช้าเลย แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งมาได้ข่าวว่าน้องปลาทูเนี่ย มันหมอผีชั่วจับตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนะ ผมก็ แล้วที่ผมเห็นเมื่อเช้านี่ใช่น้องปลาทูหรือเปล่า พอเดินไปดูจริงๆหาเล่นน้องปลาทูก็ไม่เจอน้องแล้วนะ ก็คิดว่าเรื่องเมื่อเช้าที่ผมเห็นเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปหาน้องปลาทูกันครับไปกันเลยครับ ผมจะต้องเดินขึ้นภูเขานะ จริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากจะ เดินทางคนเดียวนะพี่ๆนะแต่ว่า เนื่องจากว่า เพื่อนๆเนี่ยก็ ต่างติดภาระหน้าที่นะ เพื่อนๆพี่ๆนะ ติดภาระหน้าที่กันเยอะนะ ทำให้ผมเนี่ยต้องเดินทางมาคนเดียว ท่านผู้ชมครับ ระหว่างทางเนี่ยผมเดินทางมาสักพักเนี่ย เหมือนกับว่า ความรู้สึกผมนะพี่ๆนะตรงฝั่งด้านล่างที่ผมเดินมาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่า จะมีอะไรบางอย่างไม่รู้นะ แบบว่าความรู้สึกนะพี่ๆนะมันสัมผัสได้นะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีวี่แววหรือว่าไม่มีอะไรเนี่ยผมก็คงจะ ลองเดินไปดูข้างล่างนู้นนะพี่ๆนะเพราะว่า มันสัมผัสได้จริงๆนะ ก็ส่วนมากแล้วนะความรู้สึกผมเนี่ยเลยเรียกว่าเซนนะ ก็จะค่อนข้างแม่นยำนะพี่ๆแค่นั้นเราเดินทางไปกันต่อข้างหน้านี่ ก็คือ เหมือนใบไม้เนี่ยมันเริ่มผลิใบนะ คือมันจะ ออกรกๆนะ ถ้าเกิดช่วงเดือนเมษาเนี่ย คิดว่าถ้าไม่มีคนมาทำร้ายป่าเนี่ย ป่าคงจะไม่มีไฟนะ ถ้าไม่มีคนมาจุดไฟนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าน่าจะลามเละเลยนะ มันจะไม่มีวี่แววอะไรนะพี่ๆผมจะลองเดินมาตรงต้นทางที่ผมเดินมา ดีกว่านะพี่ๆ ก็ทางที่พี่เห็นนะก็เป็นทางข้างหน้านะ หากคลิปนี้ผมพูดมากเกินไปก็ต้องขออภัยพี่ๆนะที่นี้ด้วยนะครับ ก็คือผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะ ก็ คิดถึงพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะ อยากจะพูดคุยกับพี่ๆ FC นะ ก็อยากจะไลฟ์สดพูดคุยอย่างนี้นะแต่ว่า จะมีคนเข้ามาดูน้อยนะก็เลยทำให้ ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์ นั่นเองนะพี่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะ ที่คอยสนับสนุนผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ยังไม่ เลิกติดตามผมยังคอยดูผมนะ ผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะ พี่เราเดินทางกันต่อ ทางชันมากเฮ้ย พี่ ใครอะเสื้อขาวๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่ ใครไม่รู้นะ โอ้ยพี่ ผมว่าผมจะระวังไว้ก่อน ไม่งั้นอาจจะเป็นคนชั่วคนเลวนะ ใครอะพี่ คุ้นๆนะ มันน่าจะไม่ใช่คนเลวนะ คราวนี้เข้าไปช่วยน้องก่อนดีกว่าเป็นเด็กนะพี่ อนุญาตพี่ขออนุญาตนะ หนู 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 เฮ้ย พี่ครับ เหมือนเจ้าโก้เลย หนู หนู น้องไม่ได้สติเลย หนู หนู ตัวเย็นเชียวเลยนะพี่ กระเป๋าผมไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยพี่ หนู หายใจอยู่หรือเปล่า พี่น้องยังหายใจอยู่นะ หนู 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 พี่ผมไม่ได้เห็นเจ้าโกมานานเลย ไอ้หนู ไอ้หนู หนู หนู น้องไม่ได้สติเลยนะ คิดว่าเราจะต้องตามคนให้มาช่วยน้องนะ เดี๋ยวจะไปหาพี่เจอกันนะว่านี่ใช่น้องโกะหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมมองมันเนี่ย ดูยังไงก็เหมือนน้องโกะนะ ที่ผมเนี่ยไม่เห็นน้องมานาน โกะใช่โกะเปล่า เนาะ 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 โกะ ใช่โกะไหมเนี่ย พี่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวพี่พี่ไม่ทำอะไรพี่ไม่ทำอะไร นั่งก่อนนั่งก่อนขานั่ง ใช่โกะไหม โกะเหรอ จำพี่ได้ไหม จำพี่ได้ไหม พี่เคยมากับพี่เสือ โกะมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยโกะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โกะ มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฮะ ฮะ อยู่ได้เหรอโกะ ใช่โกใช่ไหมเนี่ยใช่โกไหม หืม โกใช่ไหม โก แล้วโกไม่อยู่นี่ได้ยังไง ไม่รู้เลย หิวข้าวไหม หิวข้าวไหมโกะ หืม พาไปหาอะไรกิน หืม พี่ชื่ออะไร ฮะ พี่ชื่ออะไร ไม่รู้ ผมกลัวอยู่นะเหมือนน้องแบบว่ากลัวอะไรวิ่งอะไรมาไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้นี่นานยังไงโกะ ฮะ นานแล้วเหรอ ปกติเองไม่ได้แถวนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วไม่อยู่นี่ได้ยังไง หืม ฮะ อ๋อ เนี่ยลองเล่าให้พี่ที่แบบตั้งแต่แรก มีคนจับตัวหนูมาหรือว่ายังไง เล่าได้ไหม พอจะเล่าให้พี่ฟังได้ไหม ค่อยๆเล่ามาเดี๋ยวพี่จะลองฟังนะ มันอยู่ได้ยังไงเล่ามาค่อยๆเล่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง ฮะ ไม่ต้องกลัวเล่ามาเลยเล่ามาเลยไม่ต้องกลัวนะ หือ ฮะ นอน แค่นอน พี่ก็นึกว่าเองนอนหมดสติตกใจหมดเลย ให้พี่กลับไปส่งไหม ไปไหม เองอยู่เหรอ อยู่คนเดียวมันอันตรายนะไปเดี๋ยวพี่กลับไปส่งที่บ้านไป ไปไหม หิวไหมไปเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรกินไป หิวไหม ไม่หิวเหรอ ฮะ เดี๋ยว พี่เสือเห็นหนูเดี๋ยวพี่เสือโกรธอยู่นะ อะไรบางอย่างนะพี่ๆนะน้องไม่ค่อยกล้าพูดนะ พยายามเคล้นถามน้องนะแต่น้องไม่ค่อยกล้าพูดนะพี่ คิดว่าน้องน่าจะมีอะไรที่น้องกลัวอยู่นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องก็คงจะกล้าพูดแล้วนะ โกะ โกะ พอจะเจอน้องปลาทูบ้างไหม ฮะ พอจะเจอน้องปลาทูบ้างไหมรู้จักไหม โอ้ ลืมไปว่าน้องโก้เนี่ย ไม่ได้อยู่บ้านพี่เสือเนี่ย เหมือนพี่เสือพาน้องมาอยู่ที่ไหนสักที่ครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่น้องมานอนมาสติอย่างเงี้ยผมคิดว่า น้องน่าจะเจออะไรมานะแต่ว่าน้องไม่ค่อยกล้าน้องน่าจะไม่กล้าพูดมากกว่านะ ชวนน้องบอกน้องกินอะไรน้องบอกยังนะ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินน้องก็บอกไม่กิน น้องดูแปลกๆนะพี่ๆนะ พี่คิดเห็นกันยังไงบ้างครับ
อืม อืมอืม
คิดว่าน้องน่าจะยังกลัวอยู่นะพี่ ดูยังไงน้องก็หวาดกลัวนะ
กลัวก็ได้
หืม
กลัวก็ได้
หนูจะเล่าเหรอเล่าอะไร
ผู้ชายสองคนวิ่งตามหนูมา
มีชายสองคนวิ่งตามหนูมาเหรอ
ไว้ทำร้ายหนู
อ๋อทำร้ายหนูด้วยเหรอ
หนูวิ่ง วิ่งมา หมดสติ
โอ้ ไข่นะพี่ ลักษณะมันเป็นยังไงบอกพี่ได้ไหมตัวใหญ่ไหม ชายร่างใหญ่นะ น้องบอกว่ามีผู้ชายสองคนน่ะ วิ่งไล่ตามมาทำร้ายน้องนะ หลังจากนั้นเหมือนน้องเนี่ยเจ็บเหลืออะไรไม่รู้นะน้องก็มานอนหมดสตินะ โหทำกับเด็กลงคอนะ สงสารน้องมากเลย โอเคงั้นเดี๋ยวกลับบ้านกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรกิน
อืม
กินขนมไหม เอ็งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันอันตรายนะเชื่อพี่เถอะ
อืม
กลับบ้านพี่ดีกว่า อยู่คนเดียวมันอันตรายเดี๋ยวพวก ไอ้โพนคนเลวพวกนั้น มันจะมาทำร้ายหนูได้
ผู้ชาย
หืม
ผู้ชาย
อะไรนะ
ผู้ชาย
อ๋อ พี่ว่าโกกลับกับพี่ก่อนดีกว่านะหรือไม่ก็ให้พี่กลับไปส่งที่โกมาดีกว่า ป่าแถบนี้มันอันตรายมากๆเลยนะ เชื่อพี่เถอะ เดี๋ยวเองเป็นอะไรขึ้นมานี้ จะทำยังไงฮึ โอเคไหม โอเคไหมโกะ
อืม
เดี๋ยวไปกับพี่ก่อนนะ ลี
อืม อืม
ไปไหม ไป พี่ๆนะ เราจะต้องขอตัวพาน้องน่ะ กลับบ้านก่อนนะ เพราะว่า ไม่อยากให้น้องได้อยู่ในเขตที่อันตรายอย่างนี้นะ กลัวน้องเนี่ยจะได้รับอันตรายผม ทนดูไม่ได้จริงๆนะพี่สงสารน้องนะ ไปก็ไป ก็พี่ๆ เดี๋ยวผมขออนุญาต พาเจ้าโกเนี่ยกลับไปหาอะไรกินกันนะ สงสารน้องมากเลยก็ ฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่นะ ก็ เมื่อน้องกลัวๆนะพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำอะไรน้องไว้บ้างนะไม่รู้ว่าน้องเล่ามาหมดหรือยัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปผมก็จะค่อยๆถามน้องเอาเองนะ ก็ฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมนะเดี๋ยว ผมจะ มาตามหาตัวน้องปลาทูต่อนะแต่ตอนนี้เนี่ยขอพาเจ้าโกเนี่ยกลับบ้านก่อน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ขอบคุณที่ยังรับชมกันนะขอบคุณครับ